สำหรับใครที่อยากเห็นผมเดินเกมแบบโหดๆ เกมตึงๆ นะครับ สามารถมาดูไลฟ์สดที่เพจ BZ Tony ได้นะครับ สตรีมทุกวันครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยนะทุกคนก็เรามาดูกันนะครับ เรื่องการ draft ฮีโร่ของคู่นี้กันนะครับผมก็ค่อนข้าง น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับบาซ่าทุกครั้งที่ draft ฮีโร่เนี่ยสนน่าสนใจตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามีลินโคในการ draft ฮีโร่นะทุกคนก็ แบนทั้งสองฝั่งนะครับ phase แรกจะเป็นแบน คีร่าและลิกเตอร์นะครับ คือลินโคเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ first ตัวโกงทุกคน ทุกคนเรานึกภาพออกปะ ลินโคไม่ชอบ first ตัวโกงในที่นี้คือไม่ชอบแบบ ฝั่งตรงข้ามจะโยนอะไรมาให้ แล้วตัวเอง first มา มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถแก้ได้ อันนี้นี่ความรู้สึกของผม มันเป็นบ่อยครับลินโคเป็นบ่อยครับ คือตัวเอง first นะ แต่แบนคีร่ากับลิกเตอร์ ทุกคนว่าแปลกปะล่ะทุกคนว่าแปลกปะล่ะ ตัวเองได้ first แต่แบนคีร่ากับลิกเตอร์ เนื่องจาก ไต้หวันเนี่ยจะเป็นทีมที่ชอบโยนฮีโร่ให้นะครับแล้วเลือกแล้วชอบโดนแก้ทาง ซึ่งโค้ชคนนี้เนี่ย โค้ชของไต้หวันไอ้โค้ชของวันเนี่ยเป็นโค้ชที่โค้ชหลินโคเป็นคนที่ยอมรับมาก ๆเลยนะทุกคน คือเขาบอกว่าโค้ชคนนี้เคยจะมาเป็น โค้ชให้กับทีมไทยครับผม แล้วในไทยตอนนั้นมีแค่หลินโคที่เป็นโค้ชแล้วเขาก็ทักมาถามหลินโคว่าเฮ้ย มาเป็นโค้ชในไทยอ่ะดีไหมเชื่อไหมว่าโค้ชเราอ่ะใส่ไฟยับเลยทุกคนบอกเฮ้ยมันไม่ดีหนูงุ้นอย่างนี้อย่ามาเลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเพราะว่าโค้ชคนนี้เป็นคนที่ draft ฮีโร่แล้วหลินโคของเราเนี่ยค่อนข้าง สู้ยากนะครับเขาบอกว่าพอพูดตรงๆเลยว่าสู้ยากกับโค้ชคนนี้เขาก็เลยไม่ค่อยชอบเจอนะครับ อ่าเขา first มาเป็นลาวิวนะครับหลินอ่าเหมือนทีมบาซ่าเนี่ย จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับลาวิวมากๆเลยนะทุกคน ไม่เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็คงคิดว่าตัวลาวิวเนี่ยไม่แพ้ตัวอะไรในเลนมั้งถ้าในความรู้สึกของผมนะ ส่วนของทางด้านอ่าวันเนี่ยก็เลือกมาเป็นสองตัวคู่หูคู่โหดเลยนะครับ ก็คือเป็นฟอร์เรนติโนและเซเนียลขึ้นค่อนข้างจะคลาสสิกมากๆเลยนะครับผม ใช่ครับโค้ชที่เคยเล่นให้กับให้เล่นกับ เอส ที นั่นเลยครับ ยุคนั้นเลยนะครับผม อ่าต่อมาเนี่ยบาซ่าได้ทำการเลือกฮีโร่ เป็นมาลอสและก็ซูเปอร์แมนนะครับ ซึ่ง มาลอสเนี่ยสามารถเป็นฮีโร่ flex ได้นะครับ ก็คือสามารถไปได้ทั้งอ่าเลนกลาง สามารถไปได้ทั้งเลนมังกรใหญ่ นะครับผมสองเลนเลนกลางมังกรใหญ่แล้วก็ support ครับสามเลนเลยก็คือเป็นฮีโร่ที่ flex ไว้ได้นะครับผม ส่วนซูเปอร์แมนเนี่ยน่าจะแน่นอนอยู่แล้วครับ คือเอาไปเจอซูเปอร์แมนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยตอนเจอ อีโวตเปล่าวะ อีโวตมั้งที่ มาร์กี้เนี่ยเล่นซูเปอร์แมนก็ยืนกับฟลอเรนติโนได้ค่อนข้างดีนะครับผม ลินโคอยากเด่นคนเดียวแล้วสิแหมมันก็ใช่แหละคือถ้าเจอคนที่ draft ด้วยยากเขาก็ไม่อยากเจอมันก็ไม่แปลกนะครับผม เอ่อ pick ต่อมาของทางด้าน เอ่อวันเนี่ยเขาก็เลือกเป็นเอรันดอร์แล้วลองสังเกตนะครับเขาแบนลินดิสทันทีนะครับผมเพราะว่า อ่าวันเนี่ยเขาไปดูแผนมาแล้วนะครับว่าเวลาที่บาซ่าเจอเอรันดอร์แล้วส่วนมากนั้นจะชอบเล่นลินดิสนะครับผมแล้วค่อนข้างดีเลยเวลาที่เอาลินดิส มาแก้ทางเอรันดอร์ใช่ไหมเขาก็แบน phase แรกทันทีนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าหลินโคก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาก็เป็นศัตรูกันค่อนข้างนานนะครับเขาก็ น่าจะคิดแผนที่จะไว้รับมือกับเอรันดอร์ไว้หลายแผนแล้วแหละผมคิดว่าไม่น่าจะมีแค่ลินดิสหรอก เอ่อต่อมาบาซ่าแบน phase แรกเป็นเยน่านะครับผมเพราะว่าน่าจะกลัว fighter สองเลนข้างเหมือนเดิมเพราะว่า fighter สองเลนข้างที่มันดีๆเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะครับซึ่งก็แบนหนึ่งตัวหนึ่งในนั้นไปก็คือเป็นแบนเยน่านะครับผม เอ่อ phase ที่สองแบนเบลดัมทิ้งนะครับผมคงจะกลัว roam การเดินเกมของเบลดัมนะซึ่ง ก็น่าจะเป็นการ แบนแบบเฉพาะมากกว่าแบบตัวเองไม่อยากจะเจอนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าบอลดัมเป็นปัญหาอะไรกับทีมนี้สักเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นวะไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาเนี่ยบาซ่าได้ทำการแบนมาจ้านะครับผมเอ้ยไม่ใช่แบนตีมี่เออเขาแบนตีมี่นะครับถามว่าเพราะอะไรถึงแบนตีมี่เห็นทั้งๆที่ฝั่งตรงข้ามก็มีเซเนียลแล้วเนี่ยพี่โน่ทำไมถึงแบนตีมี่ล่ะเขากลัวว่าจะเป็นอ่าเซเนียลเลนข้างแล้วก็จะเป็นตีมี่ roam แล้วมาเลี้ยงเอลันดอร์นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนครับผม เจอตีมี่เอลันดอร์ boost เงินเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างบุรีรัมย์ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับว่าเซเนียลเลนข้างก็เล่นได้ถูกไหมทุกคน โค้ชเราก็ตัดไฟไปเลยดีกว่านะครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่เจอดีกว่านะครับไม่อยากจะเจอไม่อยากจะพลาดนะครับผมก็แบนตีมี่ทิ้งไป เอ่อต่อมาเนี่ย ทางทีมวันได้ทำการเลือกอิกนิสมานะครับถามว่าเหตุผลอิกนิสใน pick นี้มันดียังไงนะครับอิกนิสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เจอกับ อ่ามาลอสถ้าสมมติว่าเป็นมาลอสกลางเนี่ยอิกนิสก็สามที่สามารถที่จะคุมมาลอสได้นะครับผมหรือถ้าเป็นมาลอส roam เนี่ยอิกนิสก็สามารถสู้ได้เช่นกันนะทุกคน ซึ่งพอลินโคเห็นว่าเป็นอิกนิสปุ๊บเนี่ยเขาก็ที่เขาเฟกมาไว้เนี่ยเขาก็โยกเลยครับโยกให้มาลอสเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของโรมมิ่งทันทีนะครับเพราะว่า ก็ยังดีกว่าอยู่ในตำแหน่งเลนกลางนะทุกคนเพราะถ้ามาลอสอยู่ในตำแหน่งเลนกลางเนี่ยจะเสียเปรียบอีกนิดมากๆซึ่งถ้าไปอยู่โรมมิ่งเนี่ยมันก็จะสามารถเดินไปเดินมาได้อิสระมากกว่าตรงกลางนะครับหลินโคก็เลือกเป็นคิกซี่นะครับผมซึ่งเป็นฮีโร่ที่สามารถต่อกรได้ทั้ง carry นะครับผม carry ป่าพวก carry เลน carry ป่าเนี่ยคิกซี่เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็เอามาต่อกรกับอิกนิสได้ดีเพราะตัวมันเนี่ยค่อนข้างทิ้งระยะไกลกันนะครับผมไม่ค่อยจะอยู่ด้วยกัน อ่า pick ต่อมาเป็นนาคอสนะครับผมเพราะว่าอ่านาคอสเนี่ยเป็นตัวที่โค้ชเคยบอกว่าถ้าตัวมันมีการเงินที่นำนำเอรันดอร์เหมือนลินดิสเลยทุกคนมีการเงินที่นำนะครับมันสามารถสู้เอรันดอร์ได้ครับผม อันนี้คือความคิดของโค้ชสมัยก่อนไอสมัยตอนที่ผมอยู่ให้กับทีมบาซ่านะครับผม ก็เอานาคอสมานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อทางวันเนี่ยก็ไม่อยากจะโยกเอรันดอร์ไปเลนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าโยกเอรันดอร์ไปเลนเนี่ยก็ต้องมาเจอกับ เอ่อต้องมาเจอกับลาวิวนะครับผมมันมันไม่น่าจะสู้ได้นะเขาก็เอามาป่าดีกว่าแล้วก็ เลือกมาเป็นเอ่อผมจำได้ว่าเอ่อเลือกมาเป็นโอเมนมาเลนข้างนะครับผมซึ่งสอง fighter เลนข้างนะครับ เอ่อโอเมนมาเจอกับ เอ่อลาวิวแล้วก็ฟลอเรนติโนเจอกับซูเปอร์แมนนะ แล้วก็มีเซเนียลเป็นคอยโดดทั้งสองเลนนะครับคือแผนการเล่นของถ้าสมมุติว่าดูแบบฮีโร่ทั่วไปเนี่ยหนึ่ง อ่าเรามีเซเนียลเนี่ยอีกนิดคุมกลางคนเดียวได้ใช่ไหมไอตัวเอเลนดอร์ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆส่วนเลนข้างสองคนถ้าฝั่งไหนโดนเนี่ยก็จะมีเซเนียลคอยโดด cover ให้ได้นะครับส่วนของบาซ่าเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบเติม fight มากกว่านะครับผมก็คือซูเปอร์แมนก็คือเคลียร์เลนแล้วก็เติม fight ส่วนนาคอสก็คือแยกไปเรื่อยๆแยกดันนะครับส่วนทิกซี่กับมาลอสก็คือคุมกลางโหดมากๆนะครับ ส่วนลาวิลก็ อ่าน่าจะฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ก็เปิดเกมมานะครับก็ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมเนี่ยน่าจะอยู่มาทาง บาซ่าซะมากกว่านะครับบาซ่าเนี่ยต้นเกมภาษีค่อนข้างดีกว่ามากนะครับจะสังเกตได้ว่าทางบาซ่าเนี่ยค่อนข้างจะประเคนให้กับอีเลสมากๆนะครับคือให้อีเลสเนี่ย แท็กกลางไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเดินสามคนนะครับแต่ว่าเนี่ยช็อตนี้เนี่ยมาลอสค่อนข้าง fail นะทุกคนคือออกลู่นอกทางนะครับผมออกนอกทางไปนะครับทำให้ช็อตนี้เนี่ย เดินสามไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามาลอสไปโดนต่อตรงกลางด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะเขาจะต้องโยกสามคนไปล่างไอไปล่างกลางล่างกลางเพื่อที่จะ boost เงินนะครับผมแต่ว่าเต่าเอ็กช็อตนี้ไม่ได้ไปนะครับเลือกที่จะคุมกลางต่อนะครับอีเลสช็อตนี้ก็เล่นเหมือนสไตล์ carry ที่ตัวเองถนัดนะครับคือการแท็กล่างแท็กกลางนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่สลับเลนถ้าเอาโอเมนไปเจอซุปแล้วเอาฟอร์เรนมาเจอลาวิวอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะดีกว่ากว่าป่าวะหรือว่าฟอร์แต่ฟอร์เรนมันรับลาวิวไม่ค่อยไหวนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าโอเมนไปเจอซุปน่าจะกดเลนได้เยอะกว่านะอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เอ่อนาคอสหลักๆเกมนี้เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องฟาร์มให้การเงินนั้นฉีกไปกว่าเอรันดอร์นะทุกคนเพื่อที่จะ เข้าชุดเดียวแล้วเอรันดอร์นั้นตายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเข้าชุดเดียวแล้วไม่ตายเนี่ยผมบอกเลยว่าความลำบากนั้นจะไปอยู่ที่ นาคอสทันทีนะทุกคน การคุม object มังกรเล็กนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแผนนะครับที่สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับคือ ไอ้ creep wave เนี้ยจังหวะเนี้ยทุกคนมันจะชนกันถูกไหมทุกคนไอ้มังกรเล็กมันจะเกิดอีกตอนช่วงที่ creep นี้ตาย อ่าถ้าใครได้เคลียร์เลนนี้ถ้าสมมติเคลียร์เลนนี้แบบลึกๆอย่างนี้ได้ทุกคนตรงนี้ดูตามเมาส์ผมนะครับถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยจะสามารถไปเติมมังกรเล็กได้นะครับผมคือค่อนข้างไวด้วยแล้วเด็กชายบีมเนี่ยก็มีหน้าที่เขามารับ อ่าอีเลสไปนะครับคือเขาเคลียร์ creep สูงทันทีแล้วก็เดินเติมเห็นไหมสิบวิเนี่ยเหลือสิบวิจะเกิดซึ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้าคนทันทีของ bazaar gaming นะครับผมคือถ้าเนี่ย วันพยายามที่จะมามังกรเล็กนะครับ แต่ดูดูความบีบการกดดันของบาซ่านะครับ คือเขามาห้านะครับ ซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยบาซ่าสามารถคุม object ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือเป็นจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมคือการคุมมังกรเล็กนะทุกคน พอวันเห็นเป็นว่าเสียมังกรเล็กปุ๊บเนี่ยเขาก็เลือกที่จะมาเอามังกรใหญ่เพื่ออดึงอะไรกลับมาดึงการเงินกลับมานะครับ แต่ว่าการเงินตอนนี้ของทางด้าน bazaar gaming นั้นค่อนข้างออกนำไปแล้วนะครับ แต่ว่าการเงินของนาคอสไม่ได้นำไปกว่านันดอเยอะแต่นำไปสองร้อยแล้วทุกคนนำนำไปสองร้อยแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าไอเรนดอร์เนี่ยเหมือนจะรู้นะครับว่าตัวเองนั้นค่อนข้างแพ้ทางนาคอสนะครับเขาเลือกเลือกที่จะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีมาก่อนเลยนะครับไม่เลือกที่จะออกของฟาร์มก่อนนะครับ ถ้าเขาออกของนี้เนี่ยทำให้เอรันดอร์เนี่ยเวลาที่เขากลับเข้าไปฟาร์มเนี่ยค่อนข้างเวลช้านะทุกคน เวลเขาค่อนข้างช้ากว่า นาคอสแน่นอนครับ เรื่อง อี เอ็กซ์ พี นู่นนี่นั่นอ่ะไอ้ดาบฟาร์มมันช่วยได้เยอะนะครับผม ต้นเกมจะไม่ค่อยมีอะไร แต่การเงินของบาซ่านะครับจะออกนำไปแล้วเพราะว่าเนื่องจากอีเลสเนี่ยเดินทำการเดินแท็กแท็กกลางแท็กล่างแท็กกลางแท็กล่างไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการเงินอีเลสนำของนำโอเมนไปแล้วห้าร้อยนะทุกคนนำโอเมนไปแล้วห้าร้อยนะครับ เนื่องจากไอเลนนี้เนี่ยเลนล่างเนี่ยมันค่อนข้างสบายทุกคน เลนเนี้ย carry ค่อนข้างสบายนะครับสามารถเดินได้อย่างอิสระไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เต่า roam ดีไหมดีครับผมเต่าเป็นผู้เล่นที่เล่น roam ได้ดีนะผมมีความรู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีมากเลยนะ ตอนนี้อีเลสเหมือนจะ fail นะครับภาพนี้เห็นบ่อยมากทุกคนภาพนี้ในตอนผมอยู่ทีมเดียวกับอีเลสตอนแข่งก็เป็นบ่อยนะครับที่เต้เนี่ยจะชอบ ไปโดนโอเมนล็อกแบบงงๆมากทุกคนเนี่ยดูนะ โอเมนไม่ได้ใช้ flicker ด้วย ดึงปุ๊บ ulti งงๆนะครับ ช็อตนี้คืออีเลส fail นะ เสียแข็ง ตายด้วยนะช็อตนี้ เป็นค่อนข้าง fail นะครับผมของอีเลส ทั้งที่โอเมนไม่ได้ใช้ flicker ด้วยนะทุกคนเข้าไปล็อกงงๆผมรู้สึกว่าบาซ่าเนี่ยเอ่อ หลังๆมาเนี่ยอีเลสไม่ค่อยจะเดินเข้าไปตรงกลางนะครับทำให้การเงินของอีเลสไม่ค่อยได้ดีดละ ไม่ค่อยดีดละหลังๆมาไม่ค่อยดีดละ เออช็อตเนี้ยผมรู้สึกว่า fight เนี้ยทุกคน fight เนี้ยมันเป็นความผิดพลาดมากเลยนะผมรู้สึกว่า ตัวผมที่เล่น sup อะผมรู้สึกว่ามันเปิด fight ได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยเนี่ยมันเปิดได้แต่แต่ตรงนี้แล้วนะทุกคนจริงๆมันมันเปิดได้ตรงนี้แล้วนะ จนตรงเนี้ยฝั่งมันก็ fail แล้วนะ ผลักมาปุ๊บปึ้งเนี่ยมันควร stun โดนสองว่ะทุกคน ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าถ้า stun โดนสองแล้วนาคอสยกสองเนี่ยแล้วสับ ulti ไปเนี่ยสองตัวนี้น่าจะตายเลยนะ แต่ว่านาคอสเหมือนจะยกช้านะทุกคนนาคอสทั้งคิกซี่เลยนาคอสกด skill สองก่อนแล้วฟันนะครับเหมือนเขาจะรอคิกซี่ยกนะแต่ช็อตนี้กลายเป็นนะคิกซี่ก็รอนาคอสนาคอสก็รอคิกซี่กลายเป็นไม่มีใครยกแล้วคิกซี่กลายเป็นยกไม่โดนนะเนี่ยเห็นปะวงมันไม่โดนนะ สองสองตัวนี้ก็เลยกลายเป็นรอดไปเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะไฟเนี้ยไฟนี้คือเสียดายเหมือนกัน รูปแบบแผนของวันเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากเท่าไหร่นะทุกคน ช็อตนี้ก็มากกี้ก็ทำได้ดีครับ สามารถกันป้อมได้ ผมรู้สึกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นแบบเรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยรีบกันเท่าไหร่ เหมือนเหมือนเน้นกันทั้ง late game กันทั้งคู่นะ เพราะว่ามีตายเกิดกันทั้งสองทีมไงทุกคน ฝั่งบาซ่าก็มีตายเกิดสี่ฝั่งเอ่อวันก็มีตายเกิดสามนะครับ ซึ่งเขาก็เล่นกันเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรนะครับ เพราะว่า ทางด้านเอรันดอร์เขาก็ยังไม่ได้ item อะไรเลยนะครับผม เพิ่งได้ยังกำลังจะได้คีชิ้นแรกนะ แต่งานแต่การเงินเนี่ย เอ่อแต่การเงินของนาคอสแต่เกมนี้มันติดอยู่ตรงที่การเงินเขาไม่ฉีกครับทุกคน การเงินของนาคอสดันไม่ฉีกกว่าเอรันดอร์นะทำให้ถ้าสมมติเอรันไอนาคอสจะเข้าเอรันดอร์อ่ะ มันเข้าคนเดียวไม่ไหวนะ เข้าคนเดียวไม่น่าตายนะครับ แต่เกมนี้มีมาลอสโลมันดีอย่างหนึ่งนะทุกคน เพราะว่ามาลอสมันสามารถเอาชนะเซเนียลได้นะ fight นี้ก็เดี๋ยวเรามาจัดดู fight นี้ดิทุกคน โอ้โห นาคอสตายก่อน โอ้แยกสเปซสปากันหมดเลยนี่หว่าช็อตนี้ ช็อตนี้แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมมาดูตั้งแต่ตอนเริ่มเปิด fight ดีกว่านะ ก็ จังหวะนี้เนี่ยฝั่ง วันเนี่ยทำการ อ๋อบาซ่าไปเปิด fight ก่อนนะครับ เป็นการเปิด fight ที่ค่อนข้าง fail นะทุกคน เพราะว่าเปิดไปในจังหวะที่ฟอร์เรนเขามาถึงก่อนด้วยนะครับผมเห็นสังเกตดูที่ฟอร์เรนนะครับเขามาถึงก่อนนะทุกคน แต่ถามว่าซุปมาไหมมันก็มาครับ แต่ว่า เด็กชายบีมเนี่ยไปโดนโอเมนล็อกอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เขาแต่จริงๆแล้วมันไม่ตายนะทุกคน โอเมนก็รอดไปนะครับ แต่นาคอไปเข้าสุดนะ ไปเข้าไปเข้าไปเข้าตรงนี้สุดทำให้เอรันดอร์ที่ดักรออยู่ตรงนี้ เก็บ เด็กชายบีมไป แต่เด็กชายบีมก็กด เกิดมาทันทีนะ แต่ว่าฝั่งทางด้านวันเขาก็น่าจะรู้ครับว่าเด็กชายบีมกดเกิดมาเขาก็ถอยกันทันที เพราะเลือดเขาก็ low กันทุกคนละ เป็นการเปิด fight ของบาซ่าที่ผมรู้สึกว่าแอบพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเลยเขาไม่ได้มาก่อนนะครับผมบาซ่าไม่ได้มาก่อน แถมมาพร้อมกัน เอ้ยมาทีหลังด้วยนะครับผมแต่บาซ่าเลือกที่จะเปิด fight นะครับผมซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถ้านับเรื่องจำนวนคนอ่ะผมรู้สึกว่าเขานับไม่ดีเท่าสักเท่าไหร่ เพราะว่าถามว่าบวกได้ไหมบวกได้ ห้าห้า เจอกัน แต่การเปิด fight ที่ดีเนี่ยถ้าอยากจะได้เปรียบให้ได้เยอะๆเนี่ยคือการที่เปิด fight ทั้งห้าสี่ครับทุกคน คือตัวเองมีห้าแล้วฝั่งตรงข้ามมีสี่ นะครับผมอันนี้จะเป็นการเปิด fight ที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับ ถ้าเปิดแบบนั้น ตอนนี้เขาสลับเลนนะ เอ่อบาซ่าสลับเลนค่อนข้าง ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าป้อมบนจะแตกแล้วด้วยมั้ง แล้วเต้ไปพอดีเลยนะ เต้ไปถึงบนเสร็จปุ๊บก็โดนฟอร์เรนกับ เอรันดอร์เล่นเลยนะทุกคนนะ อ๋อ เต้ไปใส่เขาไม่รู้ว่าฟอร์เรนอยู่ในนั้น แต่ก็สามารถฆ่าเอรันดอร์ได้นะ แต่ว่าโดนคนอื่นเก็บ ตอนนี้บวกสวยอยู่ครับ เสียเต้ไปคนเดียว แต่เต้กดตายเกิดกลับมาทันทีนะ เอรันดอร์ก็กดทันทีเหมือนกันนะครับ โอ้โห วัยรุ่นกัน วัยรุ่นใจร้อนกันกันจริงๆเลยทั้งสองทีมนะครับ ตายปุ๊บเกิดเกิดกันปั๊บเลย สองทีมนี้ค่อนข้างมวยถูกคู่นะทุกคน เป็นทีมที่ แผนการไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าจะเน้นไปที่เปิด fight แล้วก็เข้า team fight มากกว่า แต่เนี่ย คือ mission เกมนี้ที่มันตึงนะทุกคน เนื่องจากนาคอสเงินไม่ได้นำเรนดอร์นะ เนี่ยมันคือมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนลินดิสเลยนะ เหมือนนาคอสเนี่ยจะเหมือนลินดิสเลย ต้องเงินนำถึงจะ สู้เรนดอร์ได้ ไอเกมลินดิสที่เด็กชายบีมเล่นอ่ะเขาทำได้เพราะว่าเขาเงินนำเขาเลยสู้ลินดิสได้สบาย แต่เกมนี้เนี่ย เขาเล่นนาคอสเขาดันเงินเขาไม่ฉีกนะครับผมเงินเขาไม่ฉีกก็เลย ก็เลยสู้เรนดอร์ไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่ team fight แล้วแต่เกมนี้ผมจะให้โฟกัสมาร์กี้ดีๆทุกคน มาร์กี้แม่งทำดีมากนะ แต่ละช็อต แต่ละช็อตเขาทำดีมาก เดี๋ยวผมจะย้อนเอ่อกอไปให้ดูนะครับช็อตที่ มาร์กี้นั้นช่วยชีวิต เอ่อ carry ได้หลายช็อตมากๆช็อตนี้มาร์กี้ทำสวยนะทุกคนดูจังหวะนี้ดีๆเขาผลักโอเมนออก แต่ว่าโอเมนดังสามารถล็อกคิกซี่ได้แต่เขาไถทั้งอิกนิสแล้วก็โอเมนเข้ามาในป้อม แต่ว่า เซเนียลก็ดีนะ เซเนียลแม่งเอา spell ปิดป้อมมาทุกคน เขาปิดป้อมไปในจังหวะนี้ แต่ว่าฟอร์เรนก็ตายไป ส่วนมากแล้วจะมาจาก team fight ซะส่วนใหญ่เลยนะ คือถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยคือวิเคราะห์ยากนะ เพราะว่าส่วนมากวิเคราะห์เนี่ยจะสามารถวิเคราะห์ได้แค่ช่วงต้นเกมนะครับที่ทั้งสองทีมอะทำอะไรได้ดีและทำอะไรไม่ดีนะ แต่หลักๆเกมนี้แล้วอะมาจาก team fight ซะส่วนใหญ่นะ ทั้งสองทีมจะเน้นไปที่ fight ซะส่วนใหญ่ คือใคร fight ชนะก็คือชนะ เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเรื่องการวิเคราะห์อ่ะผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรละ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง team fight มากกว่า เดี๋ยวเราจะกอไปดูเรื่องพวก team fight แล้วกันนะทุกคน เพราะถ้าเรื่องวิเคราะห์แบบแผนการนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะสำหรับ ทั้งสองทีมอ่ะ ส่วนทั้งสองทีมนี้จะเน้นแบบ team fight ห้าห้าส่วนใหญ่ อ่าจะสังเกตได้ว่าทีมวันเนี่ยเริ่มเริ่มให้ เอ่อเริ่มให้เซเนียลอ่ะแยกออกไปดันแล้วนะทุกคน จะสังเกตได้ที่วงนะ เริ่มให้เซเนียลออกไปแยกดันแล้ว แล้วตัวเองเนี่ยก็มากรุ๊ปห้ากัน โอ้โห ฟอร์เรนเปิดใส่เลยว่ะทุกคน โอ้โห ฟอร์เรน ฟอร์เรนมาลำยับเลยว่ะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า อะไรคือสาเหตุที่ เอ่อสาเหตุที่ทำให้ ทั้งสองเอ้ยทั้งสองทีมเนี่ยทำไมทำให้สาเหตุที่ทำให้บาซ่าชนะ fight นี้นะครับผมมาดูนะทุกคนนะ คือทั้งสองทีมมีหน้าที่เหมือนกันเลยคือหนึ่งฟอร์เรนเนี่ยมีหน้าที่กันแนวหลังออกไปไม่ให้ทำ damage ได้ส่วนซูเปอร์แมนแล้วก็มาลอสก็มีหน้าที่นั้นเช่นเดียวกันนะครับที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้น ดันออกไปไม่ให้ fight ได้แล้วอะไรที่ทำให้สาเหตุที่ ชนะ fight ล่ะหนึ่ง carry ของทั้งสองทีมนั้นใครละลายแนวหน้าได้ เอ่อตายก่อนกันเนี่ยเขาก็จะชนะ fight นะครับคือเอรันดอร์เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะละลายมาลอสแล้วก็ซูเปอร์แมนได้ทันนะครับส่วนลาวิลเนี่ยยิงฟอร์เรนตายก่อนนะยิงฟอร์เรนและเซเนียลตายก่อนทำให้ช็อตนี้เนี่ยวันต้องถอยนะทุกคนลองสังเกตดู เนี่ย โอเมนแล้วก็เซเนียลอะไรเนี่ยออกมาดันแนวหลังแล้วสังเกตที่ซุปกับมาลอสซุปกับมาลอสก็ช็อกกลางเหมือนกันซุปก็รอไถส่วนเซเนียลกับฟอร์เรนอ่ะมาขั้นแนวหลังนะครับผมส่วนเนี่ยซุปเนี่ยมาลอสก็ยืนค้ำซุปก็ยืนตรงนี้นะครับเห็นปะแท้งสองตัวกับแท้งสองตัวอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ฟอร์เรนเนี่ยล่วงก่อนแล้วเซเนียลก็ล่วงตามนะครับส่วนมาลอสกับเอ่อซูเปอร์แมนเนี่ยเขาไม่ตายนะ ก็เลยทำให้วันเนี่ยเสียเปรียบไปใน fight นี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเทียบกับระหว่างลาวิลและเอรันดอร์การละลายแนวหน้าเนี่ยอีเลสมีทั้งมูราแล้วก็มีคีเต็มตัวเลยนะครับผมตรงนี้ก็มีเหมือนกันแต่การรีด damage ดี พี เอส ของอีเลสนั้นค่อนข้างไวกว่าเอรันดอร์มากๆเลยนะครับมันทำให้ มันทำให้ fight เนี้ยเอ่อบาซ่าก็เลยชนะ fight นะครับผม แล้วช็อตนี้เขาก็เล่นได้สุดมากทุกคนไปเล่นกันหลังป้อมเลยนะช็อตนี้คือเล่นกันสุดจริงทุกคนเสียก็เกิด เอ้าช็อตนี้ไม่ได้น่าไม่น่าจะไม่ได้สื่อสารกันนะว่าเอรันดอร์มีก่อเกิดเนี่ยไหมถอยกันหมดเลย กลายเป็นว่าซุปชนแห้งแต่ดีนะว่าอุ้ยซื้อเคียว โอ้ช็อตนี้ เอรันดอร์ยังซื้อเคียวทันอีก ก็ทำให้ชนะ fight ไปนะ บาซ่าที่ทำที่ที่ฆ่าสองตัวนั้นไปก่อนตรงกลางเนี่ยทำให้ ทำให้ตัวกลางเมื่อกี้ที่ fight กันอะ บาซ่าก็เลยได้เปรียบนะครับวันนี้ทีมไทยโหดทุกทีมเลยขอบคุณยี่สิบดาวนะครับผม
วันนี้ทีมไทยโหดทุกทีมเลย
ใช่วันนี้ทีมไทยเล่นได้เด่นมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ fight เมื่อกี้ก็จบไปแล้ว ส่วนมากแล้วอ่ะเกมนี้อยู่ที่ team fight นะครับผมก็ผมก็จะมานั่งดูนะว่าเออทั้งสองทีมทำอะไรกันไปบ้างนะครับในจังหวะ team fight ก็คือ carry ใคร เอ่อ carry ใครยิง ยิงแนวหน้าตายก่อนอ่ะ ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม ถ้าถ้าเจอแบบรูปแบบ fight ห้าห้าอย่างนี้ตลอดนะ ทีมไหนฆ่าแนวหน้าได้ก่อนจะชนะทันทีเลย เพราะว่าแทงมันจะแทงมันไม่มีแล้วไงทุกคน carry ก็ไม่มีที่ยืนแล้วถ้าไม่มีแทงอ่ะ เอ่อ ตอนนี้ก็คือโอเมนจะ split lane ล่างนะครับ แล้วก็เล่นเราฝั่งทีมวันก็จะเล่นกลางกับบน กลางกับบนสองเลนนะ เพราะว่านาคอสก็ split lane สู้โอเมนไม่ไหวนะครับ บอกเลยว่านาคอสก็ split lane สู้โอเมนไม่ไหวนะ ใช่ มากกี้เป็นคนที่เล่นดีมากๆ ผมชอบน้องเล่นมากเลยนะทุกคน ไม่รู้เป็นไร คือผมชอบน้องเล่นมากเลยนะ เล่น offlane เนี่ย ผมรู้สึกผมชอบกว่าจอมมี่อีกนะตอนเนี้ย มากกี้เป็นเด็กที่เล่นดีมาก ยิ่งเล่นยิ่งเล่นเก่ง ยิ่งเล่นยิ่งเล่นดีนะ มากกี้เนี่ย ปัญหาของวันก็คือขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเองนั้น เอ่อ ขึ้นบ้านยากครับ carry เอรันดอร์เป็นตัวที่ตีบ้านยากมาก ช็อตนี้เด็กชายบีมโดนล็อก โห fight นี้สเปซสปาพอสมควรนะ ดูดิ เด็กไอ้มากกี้แม่งถ่ายยับเลยนะ ถ่ายเอาทีมวันตังหมดกระเป๋าไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกอไปดูช็อต fight สุดท้ายเลยแล้วกันทุกคน มันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ นี่ไง อ๋อ fight นี่แหละทุกคนที่โคตรเสียวเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าสยองจัดเลยนะ fight เนี้ย คือตอนนี้เนี่ย บาซ่าเขาเริ่มได้เปรียบแล้วทุกคน เขาก็เลยจะเล่นกลางกับขวานะ เขาก็จะเลยเขาจะเลยจะเล่นกลางกับขวานะ แล้วช็อตเนี้ยคือทีมวันแม่ง แม่งยึดพุ่มนี้เว้ย แล้วโคตรเสียวเลย คืออีเลสกับคิกซี่อ่ะเดินใกล้พุ่มมากนะ น่าจะไม่รู้ แล้วโดนโอเมนฟิกล็อกตรงนี้ทุกคน แล้วเหมือนเดิมครับ แท้งแนวหน้าของใครละลายก่อนกัน ก็คือแพ้ ซึ่งช็อตนี้ โอ้โห คือสวยมาก คือตรงนี้ก็เสียวนะ แต่คือข้างหลังสวยกว่า คือ อ่ะ ตรงนี้ล็อกปุ๊บ เข้ากับว่าหน้าที่ของโอเมนอ่ะ คือถ้าฆ่าอีเลสตาย carry ก็ตายใช่ไหม แต่นี่อีเลสยิง ulti ไปก่อนครับ อีเลสยิง ulti ไปก่อน แล้วมาลอสกับนาคอสเนี่ย เข้าตรงนี้ทุกคน ดูดิ โดน โดนอีเลสยิง ulti ปุ๊บ คิกซี่ยกสอง มาลอสช็อคต่อ นาคอสยกต่อ มันกลายเป็นให้ตรงเนี้ยตายหมดเลยเว้ย แล้วตรงนี้ก็คือ <laughs> อีเลสกดดูดใหญ่ทุกคน กดดูดใหญ่ยิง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 อยู่ตรงเนี้ย แล้วมีเกาะเกิด แล้วดู แล้วดูมากกี้ดิ มากกี้แม่งเห็นว่าไอเต้โดนล็อกโดนลุมอยู่ใช่ไหมทุกคน มากกี้ถอยทันทีนะ มากกี้อยู่ไหนวะ อ๋อ มากกี้ไม่ได้ถอย มากกี้อยู่นี่ มากกี้มาทีหลัง มาเป็นแบบซูเปอร์แมนจริงๆอ่ะ มาเป็นวีรบุรุษเลยทุกคน มาแล้ว มึงทำเพื่อนกูเหรอ ผลักออก ผลักออก โอ้ผลักไปสองที เต้นี่เกาะเกิดมายิงยับ เกาะเกิดกลับมายิงยับเลยทุกคน โหแล้ว แล้วช็อตนี้ ช็อตนี้มากกี้แม่งมีเกาะเกิดไง เลือดก็ไม่มีแล้วยังอยากจะฉี่ แต่มาลอสปาดฟรี true damage เกาะแค่ไหนก็โดนปาดนะเมื่อกี้ โห เรียบร้อยเลย โดนเต้ยิงยับ ช็อตนี้คือจบเกมเลยนะ ก็ สำหรับเกมนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ส่วนมากแล้วต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรครับ ส่วนมากแล้วเรื่องแผนการก็ เอ่อไม่ค่อยมีอะไรเลยสำหรับคู่นี้นะ ส่วนมากจะมาความสนุกก็คือกำไรคนดู คือเน้น fight อย่างเดียวอะ fight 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 อย่างเดียว ก็เลยต้องมาดูแค่ ในจังหวะ team fight นั้นทั้งสองทีมอะ เขาเรียกว่าทั้งสองทีมอะทำอะไร ทำอะไรในตอน team fight ดีบ้างนะครับผม ใช่ครับ บาซ่าชุดนี้อายุมากสุดนะครับ ถ้าไม่รวม บีแคทเปอร์ที่ไม่ได้ลงนะทุกคน อายุมากสุดน่าจะประมาณ สิบเก้า มั้ง สิบแปด สิบเก้า เองนะ ชุดเนี้ย มาร์กี้เพิ่ง สิบห้า อีเลสเพิ่ง สิบหก เด็กชายบีมก็น่าจะ สิบห้า หรือ สิบหก นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว